งานนำเสนอ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ จัดทำโดยกลุ่มที่ 9 ประวัติความเป็นมาของทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือมีรากฐานมาจากงานวิจัยในช่วง 1970 โดยนักศึกษาหลายคน เช่น เดวิดแอนด์โรเจอร์ จอห์นสัน และสปินเนอร์ คาเกน พัฒนาแนวคิดจากการศึกษาผลกระทบของการทำงานร่วมกันในกลุ่ม โดยเชื่อว่าเมื่อผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์และช่วยเหลือกัน จะทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทฤษฎีนี้เน้นการเรียนรู้ผ่านการทำงานร่วมกันและการพัฒนาทักษะทางสังคมของผู้เรียน หลักการและแนวคิด การเรียนรู้แบบร่วมมือ เน้นการทำงานเป็นกลุ่ม โดยสมาชิกช่วยเหลือกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย การเรียนรู้แบบร่วมมือกัน ทฤษฎีนี้พัฒนาโดยนักการศึกษาหลายคน เช่น จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และคาเกน ซึ่งเชื่อว่าแรงสนับสนุนจากกลุ่มสามารถกระตุ้นการเรียนรู้ได้ดีขึ้น การประยุกต์ใช้ในการสอน สามารถประยุกต์ใช้ในการเรียนได้ ครูสามารถจัดกลุ่มนักเรียนเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การอภิปราย หรือโครงการที่ต้องใช้ความร่วมมือกันเป็นต้น การเรียนรู้แบบร่วมมือคืออะไร คือวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเป็นรูปแบบหนึ่ง มีหัวใจสำคัญในการเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้กัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำกิจกรรมหรือแก้ไขปัญหาร่วมกันในรูปแบบกลุ่ม จนเกิดความสำเร็จ เกิดเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่มีความหมายร่วมกัน หรือมีการพัฒนาทักษะปกติเราจะคุ้นเคยกับการเรียนรู้แบบร่วมมือในรูปแบบกลุ่ม มองว่าการเรียนรู้แบบร่วมมือต้องอยู่ในลักษณะงานกลุ่มเท่านั้น แต่จริงๆแล้วการเรียนรู้แบบร่วมมือยังสามารถแตกแยกย่อยออกเป็นอีกหลายรูปแบบ รูปแบบการจัดเรียนแบบร่วมมือ การเรียนแบบร่วมมือมีทั้งเทคนิคที่นำมาใช้ได้ไม่ต้องปรับและเทคนิคที่ต้องปรับเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนและเนื้อหา การเรียนแบบร่วมมือจัดเป็นวิธีการสอนอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเองได้อย่างเป็นอย่างดี รูปแบบการเรียนแบบร่วมมือมีหลากหลายวิธี ซึ่งดร.ไสว ฟักขาว กล่าวถึง รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือที่นิยมใช้ในปัจจุบันมี 7 รูปแบบดังนี้
Student Team Achievement Division เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือสำหรับการนำมาใช้หลังจากที่มีการจัดการเรียนการสอนเนื้อหาให้แก่ผู้เรียนทั้งในชั้นไปแล้ว ผู้สอนต้องการให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าร่วมกันภายในทีม สืบเนื่องจากสิ่งที่ครูสอนไป Team Tournament Game เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือเชิงกลุ่มในรูปแบบเกม แต่ละทีมแข่งขันการตอบคำถาม เหมาะสำหรับการนำมาใช้ทบทวนหลังเรียนและทดสอบบทเรียน Learning Together เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือเชิงการเรียนรู้ร่วมกัน มักถูกนำมาใช้สำหรับการค้นหาและอภิปรายเชิงกลุ่ม จิ๊กซอว์ เป็นวิธีการสอนที่แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มหลัก โดยแต่ละกลุ่มจะได้รับหัวข้อการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เมื่อเริ่มเรียนสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มหลักจะเข้าไปรวมกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับมอบหมายในการศึกษาเฉพาะหัวข้อย่อยเดียวกัน เมื่อเสร็จสิ้นการศึกษาในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญแล้ว นักเรียนจะกลับไปที่กลุ่มหลักของตนเองและสอนเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกี่ยวกับหัวข้อที่ได้รับการศึกษา เพื่อให้ทุกคนในกลุ่มหลักเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดอย่างครบถ้วน CIRC เป็นโปรแกรมการสอนที่ใช้การเรียนแบบร่วมมือในการสอนการอ่าน การเขียนและทักษะทางภาษา โดยเหมาะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย นักเรียนทำงานเป็นทีมเพื่อวางแผน ร่างต้นฉบับ ทบทวน แก้ไข และพิมพ์ผลงานการเขียน ในการสอนอ่านเขียนสามารถใช้โปรแกรมนี้แยกหรือรวมกันได้ การเรียนรู้ในโปรแกรม CIRC ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือกัน และการพัฒนาทักษะทางสังคมในการใช้ชีวิตนอกห้องเรียน Team Assisted Individual Reception เป็นการสอนที่ผสมผสานการเรียนแบบร่วมมือและการสอนรายบุคคล โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมตามความสามารถของตนเอง และส่งเสริมการทำงานร่วมกันในกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และปฏิสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างสมาชิกกลุ่ม GI เป็นการเรียนที่เน้นการทำงานร่วมกันในกลุ่มเล็กๆ เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และทักษะการคิดระดับสูง เช่น การวิเคราะห์และการประเมินผล นักเรียนจะใช้การสืบค้นและอภิปรายร่วมกันในการวางแผนและผลิตโครงการของกลุ่ม องค์ประกอบสำคัญของการเรียนรู้แบบร่วมมือ ตามแนวคิดของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน การเรียนรู้แบบร่วมมือมีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการดังนี้ 1. การพึ่งพาอาศัยกันในทางบวก สมาชิกในกลุ่มต้องพึ่งพาอาศัยและสนับสนุนกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย 2. ความรับผิดชอบส่วนบุคคล สมาชิกแต่ละคนมีบทบาทและหน้าที่ชัดเจน 3. ปฏิสัมพันธ์ที่ส่งเสริมกัน สมาชิกในกลุ่มช่วยเหลือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน 4. การใช้ทักษะทางสังคม เช่น การสื่อสาร การฟัง การทำงานเป็นทีม และการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง 5. การประเมินกระบวนการกลุ่ม การวิเคราะห์และประเมินผลการทำงานของกลุ่มเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ ประโยชน์ของการเรียนรู้แบบร่วมมือ 1. ผู้เรียนเก่งช่วยเพื่อน ผู้เรียนเก่งสามารถอธิบายเนื้อหาให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายขึ้นโดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย 2. สอนเพื่อนช่วยพัฒนาตนเอง ผู้เรียนที่สอนเพื่อนจะเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น 3. สอนแบบตัวต่อตัว การสอนเพื่อนแบบตัวต่อตัวเพิ่มความสนใจและความเอาใจใส่ 4. ช่วยเหลือกันในกลุ่ม ทุกคนพยายามช่วยกัน เพราะคะแนนเฉลี่ยของกลุ่มมีความสำคัญ 5. พยายามเพื่อความสำเร็จของกลุ่ม ผู้เรียนทุกคนทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มคะแนนเฉลี่ยของกลุ่ม 6. ฝึกทักษะทางสังคม การทำงานกลุ่มช่วยพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นประโยชน์ในอนาคต 7. การเรียนรู้กระบวนการกลุ่ม การทำงานกลุ่มสอนให้ผู้เรียนทบทวนและปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อประสิทธิภาพ 8. บทบาททางสังคมของผู้เรียนเก่ง ผู้เรียนเก่งมีบทบาทในการอธิบายและช่วยเพื่อนในชั้นเรียน 9. ลดความกดดัน เพิ่มความผูกพัน การทำงานกลุ่มช่วยลดความกดดันและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อน
วิธีประเมินการเรียนรู้ 1. การประเมินกระบวนการการทำงานร่วมกัน สังเกตพฤติกรรมการทำงานในกลุ่ม เช่น การมีส่วนร่วม การสื่อสาร และการช่วยเหลือกัน 2. การประเมินผลลัพธ์ของงานกลุ่ม ใช้เกณฑ์ชัดเจน เช่น ความสมบูรณ์ ความคิดสร้างสรรค์ และการบรรลุเป้าหมาย 3. การใช้แบบประเมินตนเองและเพื่อน ให้สมาชิกกลุ่มประเมินตนเองและกันและกัน เพื่อพัฒนาความรับผิดชอบร่วมกัน 4. การประเมินผลงานที่เป็นรูปธรรม การเขียนรายงาน การนำเสนอ หรือการสร้างชิ้นงานเป็นต้น
บทคัดย่องานวิจัยที่หนึ่ง
การวิจัยเรื่องการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือเพื่อเปรียบเทียบทักษะการเรียนรู้และประเมินความพึงพอใจของนักเรียนในระดับประถมศึกษาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เปรียบเทียบทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนจากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของการเรียนรู้แบบร่วมมือ ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน 2. ประเมินความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ กลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 6 ในจังหวัดศรีสะเกษ จำนวน 20 โรงเรียน โดยจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,157 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วยแผนการเรียนรู้จำนวน 6 แผน แบบวัดความรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ และแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบของการเรียนรู้แบบร่วมมือ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และการทดสอบสมมติฐานโดยใช้ Test Test T-test ผลการวิจัยพบว่า 1. การเปรียบเทียบทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนด้านการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือของนักเรียนนั้น แบบหลังนักเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ 0.5 และ 2. ความพึงพอใจของนักเรียนต่อการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบของการเรียนรู้แบบร่วมมือมีความพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ย่องานวิจัยที่ 2 การวิจัยครั้งนี้เป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือ มีวัตถุประสงค์ในการวิจัยเพื่อศึกษาพฤติกรรมการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยกลุ่มตัวอย่างการวิจัยครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนตะเคียวิทยาคม ปีการศึกษา 62 ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจง โดยการเลือกตั้งสมมติฐานว่าหลังการใช้กระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือแล้ว นักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยมีเครื่องมือในการวิจัย ได้แก่ สมุดบันทึกพฤติกรรมแผนการจัดการเรียนรู้ และแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลวิจัยพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหลังจากที่เรียนด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือสูงกว่าก่อนเรียนอย่างชัดเจน และนักเรียนที่เรียนด้วยวิธีแบบกลุ่มร่วมมือ โดยรวมแต่ละกลุ่มมีคะแนนพัฒนาอยู่ในระดับคุณภาพที่ดี บทสรุปการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning เป็นการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมผู้เรียนเกิดทักษะด้านการคิด การสืบเสาะค้นหา การแก้ไขปัญหา รวมทั้งการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การทำงานเป็นทีม จากการลงมือปฏิบัติและนำความรู้ที่ได้มาวิเคราะห์ แก้ปัญหา โดยมีผู้สอนเป็นโค้ชหรือที่ปรึกษาในการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ที่ได้นี้จะทำให้ผู้เรียนเกิดการจดจำและสามารถไปประยุกต์ใช้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนั่นเอง